สองจะเดือนแล้วครับผม
อืม
เขาทำงานมาเขาเสียชีวิตชีวิตที่บ้านนะครับผม
ครับ
ไม่ไม่น่าจะเกี่ยวกับวัคซีนเท่าไหร่เพราะหมอบอกว่าไม่น่าจะเกี่ยวเพราะมันผ่านมา สามอาทิตย์แล้วครับเข็มสองครับ
อ๋อ
เพราะหมอบอกว่าไม่น่าจะเกี่ยวมันไม่ไม่ใช่ทันทีครับผม
อืม
หมอบอกว่าเขาทำบุญมาเยอะกรรมเขาไม่น้อยก็เลยกลับไปอย่างนั้นนะครับแต่แต่พระเทศน์ให้ฟังผมก็เลยทำใจพยายามทำใจอยู่ครับ
ครับ
มีลูกชายคนเดียวแหละ
ครับอ๋อมีลูกชายคนเดียว
น่าจะหัวใจวายเฉียบพลันหรือหัวใจวายอะไรอย่างเงี้ย ไหลโรคไหลอะไรอย่างเงี้ย
ครับ แล้วถึงตอนนี้คุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยอยากจะฝากบอกถึงดวงวิญญาณลูกชายยังไงบ้าง
ลูกชายครับลูกชายครับ
อยากจะฝากบอกถึงดวงวิญญาณลูกชายยังไงบ้างนะตอนนี้อ่ะ
ผมอยากจะฝากให้เขาไปสวรรค์นิพพานครับเขาเป็นคนดีครับลูกผมเขาเป็นคนดีเขาไม่ทำบาปอะไรทั้งปวงเลยผมเอาปลาเอาอะไรมากินเขาจะไล่ให้ผมกลับไปก่อนครับ เหล้าไม่กินบุหรี่ไม่สูบ
เอาแล้ว
เขาเกิดเป็นลูกผมมาเนี่ยเขาโตมาเขาไม่เคยทำให้พ่อแม่ลำบากใจ
ครับแล้วคุณแม่นะอ่ะ
แม่ประทับใจมาก จนคนเขาว่าคนในหมู่บ้านเขาคนเดียวใจเนี้ย